สวัสดีค่ะ พ้อกับแม่กำนันอีกเนาะคลิปนี้สิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งบอนสีลูกไม้เด้อค่ะเด้ออ่าอันนี้คือบอนสีลูกไม้แม่กำนันแพ็คบ่เบิดลูกแพ็คบ่เบิดเมื่อคืนนี่ <laughs> เนาะค่ะเนาะอ่าแพ็คบ่เบิดเนาะค่ะแล้วบัดนี้เฮาเลยถือโอกาสในระหว่างที่รอแพ็คเนาะรอแพ็คตอนเย็นเนาะยามกลางเว้นลูกไปทำงานกลางคืนมาแพ็คเพราะว่าเสาร์อาทิตย์น่ะกะอ่าไปไล่เนาะก็ก็เลยสิเอามาให้เบิ่งว่าบอนสีบ่ธรรมดา <laughs> บอนสีถ้าผู้ใดมีบอนสีอยู่บ้านบ่ธรรมดาเด้อค่ะถ้าเขาเป็นดอกก็ฟ้าวผสมเด้อค่ะวิธีผสมวิธีปลูกวิธีดูแลรักษาจังใดกะจังค่อยมาศึกษาทุกขั้นตอนเนาะค่ะเนาะเอออันนี้อันนี้เอามาให้เบิ่งแล้วก็อ่ามีแต่บอนลูกไม้ติแม่กำนันบ่ค่ะมีอ่าบอนมีชื่อก็มีเด้ออันนี้อันบอนมีชื่อก็มีก็สิเอามาให้เบิ่งเนาะอ่าเป็นตัวอย่างอย่างเช่นต้นนี้ค่ะองค์หญิงเตือนตาเตือนใจเด้อค่ะเด้อนี่นี่งามบ่ <laughs> องค์หญิงเตือนตาเตือนใจเด้อค่ะค่ะค่ะเตือนเตือนตาเตือนใจก็เป็นบอนเป็นบอนประเภทใบไทยเด้อค่ะเป็นประเภทใบไทยมีพื้นใบสีแดงกระดูกใบสีเขียวเนาะค่ะเนาะสีเขียวสีเขียวนี่ค่ะสีเขียวเนาะกำลังสิกัดเป็นสีดำเนาะค่ะเนาะอ่าอ่าเบื้องนอกเบื้องนอกกล่องกับเบื้องในกล่องคือกันบอสีเขียวเนาะค่ะเส้นใบสีเขียวมีสะดือสีดำเนาะค่ะหูใบกลางหูบ่ฉีกถึงสะดือเนาะค่ะลักษณะของบอนใบไทยหูเพิ่นสิบ่ฉีกถึงสะดือค่ะปลายใบก็สิแหลมนิดนึงอันนี้คือหน้าใบเนาะค่ะเนาะอ่าในพื้นใบก็สิมีเม็ดเม็ดล่างๆเนาะเพิ่นเอิ้นว่าเม็ดจมเด้อค่ะเด้อถ้าเม็ดบ่ลอยเม็ดจมเนาะค่ะอันนี้ก็เป็นล่างๆถ้าล้างใบล้างใบเจ้าหญิงสิเป็นแบบนี้เห็นบ่ค่ะล้างใบงามเด้น่ะเห็นอ่ามองเห็นเม็ดสีชมพูเห็นบ่สีแดงกับสีชมพูเขาสิกลืนกันลักษณะของอ่าเม็ดใบที่เม็ดจมสิมีเม็ดสิมีเม็ดแล้วก็สีกลมกลืนเขาฝังอยู่ลึกๆเขาเอิ้นว่าเม็ดจมเนาะนี่เบื้องหลังใบเขาเห็นเม็ดเนาะค่ะอันนี้คือลักษณะลักษณะ <laughs> เม็ดจมเนาะค่ะเพิ่นเอิ้นว่าเม็ดจม <laughs> โอ้ยศัพท์ต่างๆของบอนสีหลายแท้เด้ค่ะเฮาสิศึกษานี่หลายหลายมีรายละเอียดปลีกย่อยจะก็วิ่งพลาดจักว่าอะไรทำไมอยู่ในนี่เนาะอันนั้นอันนี้เฮาก็คือเบิ่งเบิ่งแบบอ่าพื้นๆเนาะอันนี้เบิ่งเอิ้นมาจากไหนเอิ้นบ่ถืออีกแล้ว <laughs> โอ้ยกระซังเถอะเนาะเอาเบิงเบิงกันสิละอ่ะนี่นี่นี่ที่นี่ก้านใบสีดำเนาะค่ะ นี่เห็นบ่ก้านใบสีดำเนาะค่ะอันนี้เตือนตาเตือนใจเนาะค่ะองค์หญิง อ่าให้เบิ่งอีกต้นนึงค่ะให้เบิ่งอีกต้นนึงพันดาวเนาะค่ะเนาะ นี่ ต้นนี้พันดาวเด้อค่ะอ่าเมื่อสักครู่เตือนตาเตือนใจเมื่อสักครู่นี้ต้นสำนันก็คือหกร้อยห้าสิบเนาะค่ะอ่าราคาเขาก็ drop ลงมาแล้วจักน้อยแล้วถึงสิ drop ปานใดมันก็ยังอยู่หลักร้อยอยู่หลักเครื่องพันอยู่คือเก่ากับว่าเป็นหยังเนาะค่ะก็พออยู่ได้เนาะสำหรับส่วนบอนเนาะค่ะเนาะอ่า อันนี้พันดาวเด้อค่ะเป็นบอนเขียวเนาะค่ะเนาะลักษณะใบเขากับเป็น รูปหัวใจค่ะรูปหัวใจพื้นใบสีเขียวค่ะกระดูกสีขาวเนาะค่ะเนาะสีขาวสีไข่ๆขาวๆนั่นแหละอ่าสะดือ อ่า วางหูวางหูกับสีมีสีชมพูจักหน่อยเนาะขอบใบสีเขียวค่ะมีเม็ดสีชมพูกระจายไปอันนี้เขาบ่ทันได้กัดเนาะอันนี้ใบล่าสุดนี่กสิสมซื้อพันดาวแล้วว่ากสิแม่นอ่าดาวเป็นพันดวงอยู่ในนี้เนาะค่ะเขา อ่าถ้าใหญ่ขึ้นก็คือสีงามเนาะอันนี้อ่ายังบ่ทันได้เต็มฟอร์มเนาะค่ะอันนี้ก็คือต้นน้อยของเขาถ้าต้นใหญ่ขึ้นถ้าเป็นเต็มฟอร์มก็คือสีงามสมซื้อพันดาวเนาะค่ะเนาะอันนี้ นี่เนาะค่ะเนาะอันนี้หลังใบพันดาวนี่เห็นบ่สิเป็นแบบนี้เนาะค่ะหลังใบพันดาวก้านใบสีขาวเด้อค่ะเด้อเห็นบ่เนาะค่ะเนาะก้านใบสีขาวค่ะใบแรกๆกับสีสีเขียวแบบนี้เนาะเห็นบ่เสน่ห์บอนสีบ่คือกันเนาะค่ะเนาะต้นนี้หาร้อยเนาะค่ะเนาะนี่พันดาวต้นซ้ำนี่เนาะค่ะใหญ่ขึ้นมากกับแพงไปกว่านี้เนาะค่ะ อันนี้คือ เอามาให้เห็น อ่าเป็นตัวอย่างเนาะค่ะ ว่า เนี่ย ผู้ลางคนเพิ่นก็ถามแม่กำนันหั่นนะว่า อ่าปลูกแล้วเอาไปขายไสแม่กำนันว่าซั่น อีหลีได้นี่เพิ่นถามเนาะอันเพิ่นว่าตลาดบอนสีคืออ่าเอิ้นว่า เมื่อปีที่แล้วกระแสเขาขึ้นเนาะมันบ่ บัดนี้ปีนี้เพิ่นเพิ่นว่ากระแสลง ว่าซ่านเนาะแต่ว่าสำหรับผู้ที่อยู่สวนบอนแท้ผู้ที่อยู่กับบอนสีแล้วก็ ก็คือเก่าเนาะค่ะเนาะก็ขายซุมื้อนี้ยุคนี้สมัยนี้ก็ต้องขายทางออนไลน์นำเนาะค่ะทางหน้าสวนนำทางออนไลน์พร้อม ก็ตามยุคตามสมัยเขาล่ะเออนี่ผู้ที่ง่ายๆแหมตลาดอยู่ในมือถือเฮาแหมเออเห็นบ่ตลาดในมือถือได้นี่ถ้า อันนี้ก็คือเครื่องขอนไปเลยเด้สำหรับเสาร์อาทิตย์ที่ที่ผ่านมาที่ลูกขายเนาะเนี่ยอันนี้คือขอนแล้วเด้แต่นี่มันสบายเนาะค่ะเนาะตลาดอยู่ในมือถือเฮานี่แหละบ่ยากเด้อค่ะฝากบอกกสิบอกในคลิปนี้ไปเลยเนาะค่ะสำหรับผู้ที่ถามผู้ที่ถามแม่กำนันอันจะเอาไปขายใส่ <laughs> เฮ็ดหลายๆมันได้ขายบ่จังซี่นะเนาะก็เลยเอามาให้เบิ่งสู่เบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่คือ อ่า ก็ก็ต้อง ยุคนี้เนาะก็ต้องขายขายแบบนี้ค่ะ ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งเด้ออาชีพเสริมอีกอาชีพหนึ่งที่บ่ควรมองข้ามผู้ใด ในยุคนี้เฮาก็สิฮู้กันอยู่แล้วว่า ยุคต่อสู้กับโรคระบาดเนาะ <laughs> เฮาก็ต้อง บางคน ก็อาจสิถูกกักตัวแม่นบ่ตกงานจังซี่นะเนาะตกงานกักตัวจังซี่นะ ถ้ามีต้นไม้อยู่ในบ้านเฮาบ่บ่เฉพาะต้นบอนสีต้นไม้มงคลอื่นๆถ้าเฮาบ่อยากลงทุน เฮาก็ลงทุนให้น้อยที่สุดคำว่าบ่ลงทุนมันก็บ่มีดอกอีหยังก็สร้างเนาะเฮาก็ต้องลงทุนให้น้อยที่สุดเพราะเพราะเฮาอ่ามี ก่อนอื่นเฮาเหลียวเบิ่งของรอบกายเฮาก่อนเนาะเออ <laughs> เฮามีอีหยังเฮาก็มาต่อยอดอันนั้นคือต้นไม้ต่อยอดได้ เบิดสุอย่างเด้อแม่กำนันสิบอกให้อีหลี <laughs> สามารถที่สิต่อยอดได้ถึงแม้ว่าเฮา เฮาบ่เอาไปขายเฮาบ่เอาไปต่อยอดเฮาบ่เอาไปอ่าแบ่งปัน เฮาก็เอาไว้ถ้าเบิ่งประดับ อ่าเฮามีรายรับจากการที่เฮาบ่ได้จ่ายเนาะเอาเฮาบ่ได้ซื้อเด้เฮาเฮ็ดเอาเฮาปลูกเอาในขณะที่เฮาอยู่บ้านจังซี่นะ <laughs> อันนี้ อ่าแม่กำนันก็บ่คิดเด้ว่าการที่แม่กำนันอยู่บ้าน อยู่แต่บ้าน มาสองปี ต้นไม้จากต้นเดียวสองต้นสามต้นกลายเป็นหลายร้อยต้นจังซี่เนาะ <laughs> มันก็เป็นไปได้นี่ค่ะ อ่าถ้าผู้ใดติดตามแม่กำนันมาตั้งแต่แรกๆสิเห็นเห็นแต่ต้นไม้ต้นแรกของแม่กำนันเลยว่าแม่อ่าอัปเดตมาทุกระยะ เออไปย้อนเบิ่งได้ <laughs> อ่าคลิปแม่กำนันเนาะก็เลยอยากบอกอยากฝากผู้ที่มองหาอาชีพเด้อค่ะเด้อก็อย่ามองข้ามเนาะอย่ามองข้าม อย่ามองข้ามบอนสีเฮาเด้อ ได้ยินแต่เพิ่นว่าอัน บอนสีเขาเป็นขาลงเขานู่นนี่นั่น เบิ่งแม่กำนันเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะ <laughs> นี่คือบอนสีลูกไม้ อ่าถ้าผู้ใดมีอยู่แล้วบอนสีมีอยู่แล้วถ้าเขาเป็นดอกกะ ผสมเนาะค่ะถ้าพอผสมกับผ้าหัวมีหลากหลายวิธีถ้าพอผ้าหัวก็แยกนอเนาะเออหลายวิธีที่เฮาสิขยายพันธุ์เฮาสิต่อยอดได้เนาะค่ะเนาะอันนี้ แม่กำนันก็เอามาสู่เบิ่งเนาะมื้อนี้เนาะก็สิมาตอบพร้อมว่า อ่า มีตลาดบ่เราขายในมือถือเด้อค่ะเด้อตลาดอยู่ตลาดอยู่ที่มือเรานะคะค่ะค่ะคลิปนี้ ก็ ฝากไว้เนาะค่ะเนาะฝากผู้ที่มองหาอาชีพกับมองมองรอบข้างสักก่อนเนาะเออมองรอบข้างมองหาต้นไม้มองถ้าสนใจในอาชีพต้นไม้อืมฝากไว้เด้อค่ะเพราะว่าสิเป็นบอนสีไม้มงคลไม้ต่างๆฝากไว้ศึกษาเบิ่งศึกษาเอาเนาะบ่ฮู้จักสิไปศึกษาหม่องใดก็เข้ามาเบิ่งคลิปแม่กำนัน สตอรี่เด้อมีเบิดเนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อฝากอ่ากดไลค์กดแชร์แม่กำนันแน่แล้วก็ฝากกดติดตามเพจแม่กำนัน สตอรี่นำแน่เนาะค่ะเนาะค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่รับชมแม่กำนัน <laughs> เพิ่งค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะคลิปนี้แม่กำนันไปแล้วเด้อค่ะสวัสดีค่ะ